สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทัวร์ชมห้องสวีทของโรงแรมเรดิสันสุขุมวิทสิบสามนะครับเรียกได้ว่าสุขุมวิทเนี่ยมีโรงแรมเยอะมากๆเลยครับและนี่ก็เป็นหนึ่งโรงแรมที่โอป้านอนบ่อยมากๆนะครับก็คือเรดิสันนะครับตัวนี้จะเป็นห้องสวีทนะครับก็จะมีโต๊ะทำงานตรงนี้นะถ้าเกิดว่าใครมีคงมีงานทำนะครับก็มานั่งเลยเพราะโอป้าก็จะนั่งทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูห้องมานะครับสิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือมี shelf ตรงนี้นะครับเผื่อเราอยากจะวางของวางของอะไรนะครับไปช้อปปิ้งมาแล้วก็มีโซนนะครับที่นั่งรับประทานอาหารแล้วก็มีไมโครเวฟด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีมากมายครับที่โรงแรมจะต้องมีครับพวกขนมขนมมีอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับการน้ำร้อนโอป้าได้ใช้บ่อยมากนะครับทุกห้องเลย <laughs> ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไหนไปดูซิ ข้างในอันนี้ไม่ได้มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่เพื่อเราอยากจะมีอะไรนะครับเราก็ใส่ไป นะครับมาดูในตู้เย็นหน่อยเพื่อมีของกิน นะก็จะมีน้ำทั่วไปนะครับของโรงแรมนะครับอยากกินก็กินได้ใจเอา <laughs> นะครับอ่ะกลับมาดูที่ห้องนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบพื้นที่ห้องก็เยอะนะครับก็นี่เลยห้องสวีทนะครับ มีเก้าอี้รับแขกนะครับแล้วก็มีเก้าอี้ทำงาน อันนี้ไปดูห้องนอนกันบ้างนะครับอ่า ยังเปิดไฟไม่สุดนะครับแต่ว่าก็โอเค นะครับแสงมันก็อาจจะย้อนแสงไปย้อนแสงมาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ แสงมันไม่คงที่นะเราเปิดม่านนะครับ อันนี้ก็ เป็นในส่วนห้องนอนนะครับเป็นเตียงเดี่ยวนะครับเพราะว่านอนคนเดียวครับผมนะครับ อ่าเข้าไปเลยนะครับ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมาดูมุมนี้ก่อนตู้เซฟมีให้นะครับตู้เซฟมีให้อุ๊ยอันนี้ใครอะ <laughs> ครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นมุมเสริมสรวยๆนะครับถูกใจมากใหญ่มากนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์ดีนะครับ ตอนทำบ้านไปทำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย เออแต่บ้านโอป้าที่สร้างอยู่มันไม่ได้แบบ มีซอกซอยขนาดนี้นะครับก็นั่งเลยตรงๆนะครับอันนี้ก็ห้องคลี่ครับอุ้ยโทษทีนะครับอ่าห้องน้ำนะครับโอเคห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับโอเคนะครับนี่เลยเพื่อมาสองคนครับ his and her ใช่ไหมก็จะมีสองอ่างนะครับ แต่เรานอนคนเดียวก็ใช้อ่างเดียวเก๋ๆนะครับแล้วก็มี ฝักบัวให้นะครับตอนนี้อาจจะย้อนแสงแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับนี่ ก็มีอุปกรณ์ให้นะคุณอยากจะนอนแช่ใช่ปะคุณเหนื่อยใช่ปะคุณก็มานอนแช่ตัวนี้ได้เลยนะตอนเย็นโอป้าคิดว่าน่าจะนอนแช่เหมือนกันแหละครับ เง่าครับขอนอนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับเรียกว่าห้องน้ำกว้างขวางมากครับ คือกว้างมากๆครับเห็นไหมขนาดแพนกล้องไปคือมุมนี้ก็คือ ชักโครกนะครับเห็นไหมกว้างมากๆครับ ก็เรียกได้ว่า สัดส่วนห้องก็สมเป็นห้องสวีทเนาะ ก็คือมันวิเศษมันใหญ่นะ นี่ถ้าใครมีลูกมีหลานมาด้วยนะครับ ก็โหวิ่งเล่นในห้องสบายเลยเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยครับ มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะครับ คุณจะดูวิวก็ได้นะ มีแต่ตึก <laughs> นะครับ อ่า ทีวีนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบว่าโรงแรมใหญ่ๆ อยู่ใจกลางสุขุมวิทนะ มีห้องสวีทนะครับ แล้วก็ใกล้ บี ที เอส ด้วย ใกล้ห้างเทอร์มินอลด้วยนะครับ ก็เรดิสันสุขุมวิทนะครับ เป็นเรดิสันสวีทนะ สุขุมวิทสิบสามนะครับ ก็มาใช้บริการได้ อันนี้คือท้ายของห้องสวีทนะครับ ส่วนห้อง deluxe เนี่ย เราก็ลงไปแล้วนะครับ เราคุณก็ลองดูนะครับ มันจะมีแบบ deluxe มี superior นะครับ ก็คือจริงๆนอนหลาย type นะครับ ก็แล้วแต่ว่าห้องจุดไหนว่างนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะใช้บริการก็ติดต่อไปที่เรดิสันสุขุมวิทสิบสามนะครับ สวัสดีครับ